หัวใจ ไทรอยด์อยู่ไหนไทรอยด์อะ
ไทรอยด์
ไทรอยด์
แต่
ไปเลยครับ ไปไหนครับ กว่าจะได้มาซื้อของห้างแทบแตก อันนี้จะของมิลานานะคะ อันนี้ประมาณโจ๊ก
Nee, past niet man.
ไปกอดป้าป่าบ้างไป ไปกอดป้าป่าไป เดี๋ยวป้าป่าไป อร่อย วันนี้หนูจะไปไหน
โรงเรียนกับป๊าป๊าและก็เมียและก็เดเด้และก็เมียน่ะ
อ่ะแล้วไม่มีแม่เลย
แล้วก็
<laughs> วันนี้ไปเจเดนไปโรงเรียนไปส่งเจเดนไปโรงเรียนนะคะป้าป่าไปด้วย เพราะวันนี้ป้าป่าไม่ได้ไปทำงาน เจเดนกินขนมปังหมดแล้วไวมากหนูกินขนมปังกับอะไรเมื่อกี้ ตับบดนะคะมีน่ากินกับเนยถั่ว สวัสดีทุกคนจากช่อง Phakdi Manee family นะคะ
ปักมีนมนมนะ
วันนี้ก็โอ้โหชื่นใจเหรอ กินเดี๋ยวจะเป็นยักษ์กันจะเป็นฟันยักษ์หันหน้ามาสิเป็นฟันยักษ์ป่ะอ๋อนิดหน่อย เช็ดมือยัง เช็ดมือยัง มือ มือ มืออยู่ไหน มือเช็ดยังยัง
Nieuw.
ไหนฟันยาวๆไหมมีอยู่นิดนึง อยากดูโอเค Papa waarom ga je niet naar werk vandaag?
Dat is ziek man, hij is erbij.
โอ้ยโอ้ยหาหมอไหมไปหาหมอไหม ไปหาหมอปะ
Hij is erbij. Nee hoor, ik ga een tatoeage zetten.
ป่าจะไปสักนะคะ สักแขนเป็นนาฬิกาของลูกสาว
Die?
เพราะว่านาฬิกาลูกชายสักไปแล้วจะมีชื่อแล้วก็มีวันที่แล้วก็มีเวลานะคะแล้วรอบนี้จะเป็นของมิลาน่าค่ะ ทาครีมค่ะบรรจงครีมลงไปนะคะ คุณแพ้ง่ายนี่พรุ่งนี้นะคะ ที่จะได้หมอนัดแต่ความแดงเริ่มยุบลงแล้ว แต่ยังไงพรุ่งนี้เราก็ต้องไป อันนี้เป็นครีมที่เราทาคือทาครีมทาชุ่มชื้นเฉยๆนะคะ ที่เราใช้กันประจำ เจเดนครับ <laughs> หนูด้า <laughs> พร้อมไปโรงเรียนยัง
ฮะ
พร้อมไปโรงเรียนยังครับ
ยัง
ยังเมียหน้าเท้า เจเดนปิดทีวีได้แล้วลูกเราต้องเตรียมตัวไปโรงเรียน
ทำไม
ก็บอกอยู่ว่าจะต้องเตรียมตัวไปโรงเรียน
แม่
อันนี้อะไรครับ
แก
อันนี้
จังมือ
อันนี้อ่ะ
ไม่รู้
คาง
ข้าง
นี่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 อันนี้อันนี้ อะไร
คิ้ว
ยะอะไรดิดิ
ตาหนม
ขนตา
คุกกี้
กินอะไร
คุกกี้
อร่อยไหม
คุกกี้
อันนี้อะไร พุงอยู่ไหนพุง โอ้ยไม่ต้องโชว์ หัวใจอยู่ไหนดีกว่า หัวใจอยู่ไหน หัวใจ ไทรอยด์อยู่ไหน ไทรอยด์อะ
ไทรอยด์
ไทรอยด์
แต่
ยะปอด ปอด ปอดยา ตอนนี้เจเดนชอบดูทีวีเกี่ยวกับอวัยวะของร่างกายนะคะ อุ้ยเจเดนขนมหนูเต็มหัวแม่ ร่วงเต็มหัวแม่เลย ไปค่ะ เดี๋ยวไปส่งเจเดนที่โรงเรียนกันนะคะ วันนี้พิเศษเพราะว่าพ่อไปส่งด้วย เจเดนจะมาแกล้งแม่ เจเดนไม่นั่งแล้วนั่งเลย ไปไหนครับ ไปไหนครับ
บ๊ายบาย
มิลาน่านะคะ โชว์พลังวัยทอง2ขวบค่ะ คืออยากได้รถเข็นอยากทำเอง ไม่ทำสักที พอเราเดินเข้าไปข้างในกันจะซื้อของ ก็ร้องไห้กรี๊ดโวยวายจนเราต้องพากันออกมาข้างนอก และก็รอให้นางสงบสติอารมณ์ลงต่อหน้ารถเข็นและพร้อมที่จะไปเลยค่ะ เพราะแม่พร้อมบวกมาก
กว่าจะได้มาซื้อของห้างแทบแตก ตัวแสบ นี่นะคะ เป็นของเจเดน มีชื่อ มีเวลา แล้วก็มีวันที่ อันนี้ของมีนะวา มีแล้วนะเนี่ย
Ja, ja.
อันนี้จะของมิลานานะคะ อันนี้ van mij toch?
Nee, past niet man. Hier man.
<laughs> อะไรนะ เดี๋ยวแม่เปิดเพลงให้ยะ โอเค มิวเคยบอกโยแล้วว่าให้สักของมิวด้วยนะคะ พร้อมบอกวันที่เวลาเรียบร้อย แต่โยฮันบอกว่าไม่เอา เพราะว่า ความเป็นสามีเราไม่รู้ว่ามันจะแน่นอนยาวนานไปตลอดชีวิตหรือเปล่า โอ้ย แต่ความเป็นพ่อคือมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ มิวก็เข้าใจ มิวก็หัวเราะแกล้งเล่นไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็แกล้งขอไปอย่างนั้นนะคะ เพราะจริงๆ แต่ว่าเราก็จะทำทุกวันของเราให้มีความสุขและดีที่สุดนะคะ ไม่ต้องแย่งพูด <laughs> จะแย่งพูด ป้าป่าจะไปแล้ว เดี๋ยวไปสักตอนเย็นนะคะ มีนัดสักตอน 5 โมงเย็น เราจะมาเห็นภาพสักกันไปพร้อมๆ กันในพรุ่งนี้นะคะ แล้วหมิวจะถ่ายให้ดูว่า กว่าจะสักเสร็จกว่าจะกลับมาก็น่าจะเที่ยงคืนตี 1นู่นเลยค่ะ อ๋อ ไปกอดป้าป่าบ้างไป ไปกอดป้าป่าไป เดี๋ยวป้าป่าไปละ ป้าไปสัก ไปสักของเรานั่นแหละ
Ja, papa is nog niet weg, papa gaat even wat pakken nog.
โอเค โอเค รอก่อนแล้วกันนะ
Papa, papa,
อ๋อ ป้าป่าไม่กอด ป้าป่าบอกป้าป่ายังไม่ไป เดี๋ยวป้าป่าไปหยิบของก่อน
Doei, doei. Tot morgen.
Tot morgen, papa.
Tot morgen.
เอากอดแม่
เมนูตามใจแม่นะคะ วันนี้ต้มยำกระดูกหมูอ่อนค่ะ มิวจะต้มกระดูกหมูอ่อนในหม้ออัดแรงดันก่อนนะคะ เพื่อให้กระดูกหมูอ่อนไวค่ะ ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดทั้งแก๊สด้วยนะคะ พอต้มหมูเสร็จก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ไม่มีไขมันเลยนะคะ ใส่เครื่องต้มยำนะคะ แล้วก็ผักแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ วันนี้ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ สีต้มยำก็เลยเข้มเลย เพราะน้ำมะขามเปียกที่นี่ไม่เปรี้ยวเลยค่ะ วันนี้เด็กๆกินมักกะโรนีนะคะ หอมนี่แทบจะต้องสับละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าเด็กไม่กินผักก็จะมีหมูบด แล้วก็แฮมลูกเต๋านะคะ ก็ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่ผงชูลงไปนะคะ นี่ก็คือส่วนมากเขาจะกินกับเอาไว้ราดมันบดนะคะ แต่ว่าบ้านนี้เด็กเขาชอบให้ทำมาทำซอสมักกะโรนีนะคะ กินตามพ่อตอนเด็กๆนะคะ มีความเป็นแม่บ้านมากค่ะ หกเต็มเลย
มากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้หมิวทำต้มยำกระดูกอ่อน กินเลยแล้ว <laughs> เด็กๆกินมักกะโรนีค่ะ ไม่ค่อยกินผักนะคะ หอมก็จะซอยทีแทบจะละเอียดอยู่แล้วนะคะ เด็ก วันนี้โยฮันไม่อยู่นะคะ ไปสั่งน่าจะกลับมาดึกเลย ก็ กินข้าวกัน3คนแม่ลูกอีกแล้ว ที่จริงจะได้ดีใจ จะได้กินกับข้าวก่อนเวลาทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ้าวลืมหุงข้าว ก็เลยต้องรอตกสรุปได้กินเวลาเดิมนะคะ ไม่ได้กินไวกว่าเดิมเลย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมครับ โอเค อร่อย โอ้โห ขนาดนั้นเลย จริงๆเหรอ โยฮันเขาไม่กินกระดูกอ่อนนะคะ กระดูกหมู จะกินถ้าเกิดว่าทำเป็นแหนมทอดอะไรอย่างนี้นะคะหมิวก็เลยโอเคดีเลย ก็เลยได้ทำเวลาโยฮันไม่อยู่ก็จะทำเมนูอะไรที่ตัวเองอยากกินนะคะ อร่อยแบบจัดหนักจัดเต็ม แต่ว่า น้ำมะขามคือใส่ไปแล้วนะ <laughs> ต้มยำดำมาก น้ำค่ะ น้ำ โอ้โหสดชื่นเหรอ น้ำสดชื่นมากเลย ชื่อหรอชื่อหรอ หนูขยับแก้วน้ำออกมาหน่อยมันหก
ไม่หาย
ไม่ดีจะไม่หก วันนี้ไปโรงเรียนสนุกไหม แม่ไม่ได้ถามหนูนะพี่แม่ถามเจเด้น สนุก นะ แม่กับป้าป่าใครทำอร่อยกว่ากัน แม่กับป้าป่าใครทำอร่อยกว่ากัน เหมือนกันเลย หรือว่าเหมือนกัน เท่ากัน อร่อยเหมือนกัน
อร่อย
อร่อยเหมือนกัน มักกะโรนีนะคะ ส่วนมากพ่อเขาจะเป็นคนทำโยฮันจะเป็นคนทำมากกว่านะคะ ให้เด็กๆ อร่อย แม่ก็ปลื้มหนูกินเยอะวันนี้แม่ก็ปลื้มครับ อะไรมีลานะ น้ำ น้ำค่ะน้ำ ชิมป่ะ ไม่หรอ
เป็นอะไรจิม
กลัวเผ็ดใช่ไหม ไม่กลัวเผ็ดเหรอ ทำอะไร
ไม่ เป็น
ฟังนะฟังนะฟังนะ
อู้
อร่อย
ไออีอี
เอาอีก เอาอีกเหรอทำยังไงนะแม่ทำยังไงนะ แม่ทำยังไงนะ ฮะ แม่ทำยังไงคะ
แม่ต้อง เออี
อร่อยค่ะอร่อย เจเด้นกินถ้วยที่เท่าไหร่แล้วครับ
สอง
ถ้วยที่สองชอบใช่ไหม แม่ดีใจมากเลยที่แม่ทำแล้วเจเด้นชอบกิน ส่วนมิลาน่าไม่ค่อยกินแล้วนะคะอิ่มแล้ว โอ้จะนอนเหรอไม่จะเต้น <laughs> เจเด้นครับถ้วยที่เท่าไหร่แล้ว
สาม
สามโอ้โหอันนี้จริงๆแม่ปลื้มมากเลยตกใจมากเลยวันนี้ลูกชายแม่กินเยอะนี่นะคะเติมให้อีกแล้วก็จะหมดอีกแล้ว ส่วนมิลาน่าไม่ค่ะ ไม่หมดไม่เติมไม่กินแล้ว อร่อยมากเลยใช่ไหม ทำไมมันปลื้มจังเลยวันนี้ <laughs>
แล้วก็มาเอาอะไร
เอาพากินกาแฟเลย เราไปหาหมอมาแล้วนะคะหมอมิลาน่าที่นัด แล้วหมอเขาบอกว่ามันเป็น ปกติโตขึ้นไปมันภูมิเขาอาจจะสร้างขึ้นมาเยอะขึ้นแล้วก็น้องอาจจะแพ้น้อยลงนะคะแต่ว่าเพื่อความแน่ใจของเรานะคะเราก็ได้ทำการนัดกับโรงพยาบาลจะไป ตรวจเช็คว่าน้องแพ้ตัวไหนกันแน่แพ้อะไรกันแน่นะคะ และแน่นอนมันเป็นกรรมพันธุ์ด้วยเพราะว่าคุณย่าเขาเป็นนะคะเกี่ยวกับการแพ้นะคะ ก็เลยโทรนัดกับโรงพยาบาล เฮ้ย เฮ้ยเอามีหลานนะ เจ็บไหมลูก
ไม่ได้วันเลย
หัวเราะอยู่ ค่ะ ก็โทรนัดแล้วได้เดือนหน้านะคะต้นเดือนหน้าวันที่3 มีนาก็จะไปนัดไปตรวจกันไปเช็คกันแต่ไม่รู้ว่าจะเช็คได้หรือเปล่าเพราะว่าเมียหน้ายังเล็กมันต้องเจาะเลือดนะคะแล้วก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะทำไมตอนแรกว่าจะสักตรงนี้ไม่ได้ช่างเขาให้แนะนำมาตรงนี้เพราะถ้าเกิดไว้ที่เดียวกันมันจะเหมือนแบบว่ามันเหมือนกันไปหมดนะคะ ปาปาไม่ดันรีบเปิดโต๊ะ <laughs> ไม่มีเหรอ <laughs> อะไรตีอะไรกันอีกอะตีอะไรกัน เอามามีแล้วนะของเล่นเจเด่นลูก อีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
Dat is mijn vingers. Dat zijn mijn vingers.
Ja, I kijk everything is.